เดี๋ยวเจ้าของจะต้องไปดูแลต่อนะคะ
พี เค นะครับ น้องมาอาบน้ำตัดขน เป็นทรงบูนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้ น้องจะมีขน <laughs> พันกันนะ แล้วก็จะมี ลักษณะของแผลผิวหนังมาด้วยนะ เดี๋ยวพี่ช่างดูแลสายยาให้นะครับ หลังจากที่ตัดขนให้แล้ว จะมีหลายจุดนะ ตรงสะโพกแล้วก็ข้างลำตัวด้วยนะครับ ตรงขา ขาหน้าขาหลัง เดี๋ยวดูให้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ช่างกำลังตัดขนให้กับน้องเชาเชานะครับ น้องมีปัญหาที่ผิวหนังอย่างรุนแรงเลยนะ อันนี้ ควรจะต้องพาไปหาคุณหมอนะ เพื่อได้รับยาทานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียนะ มีเต็มกระจายอยู่ทั่วตัวเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างตัดขนสั้นให้เพื่อลดความอับชื้นสาเหตุของ โรคผิวหนังต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เจ้าของพาไปหาคุณหมออีกทีนึงนะครับ เพื่อที่ได้รับยารักษานะครับ ช่วงอาบน้ำเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการลดผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องด้วยนะครับ จะได้บรรเทาอาการคัน แต่ว่าต้องรักษาต่อเนื่องนะ ไม่งั้นมันจะกระจายแล้วก็ลุกลามไปทั่วเลยนะครับ อันเนี้ย อันนี้เป็นที่ขาหน้าขาหลังแล้วก็ตรงบริเวณหลังนะครับ ช่วงตัวเนี่ยเยอะเลยนะ อาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังและขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ หลังจากพี่ช่างตัดขนสั้นให้น้องนะครับ เพื่อลดความอับชื้น แล้วก็จะได้ลดสาเหตุของการเกิดโรคผิวหนังที่นะครับ ที่ตัวน้องเนี่ยเยอะเลยนะ นี้นะครับ ทั้งโคนหาง ไปถึงบริเวณขานะอันนี้ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ดูแลสุขภาพผิวหนังเบื้องต้นให้น้องก่อนนะ แล้วก็ให้หาเจ้าของพาไปพบสัตวแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจรักษาอีกทีหนึ่งนะครับ อาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับ มีบริการกำจัดเห็บหมัด มีบริการรับส่งด้วยนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรบางขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกาสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ อันนี้พี่ช่างใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้น้องนะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน ช่วยลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่ที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
อ่านี่พี่ช่างจะให้ดูอ่าแผลผิวหนังน้องนะคะ ถ้าสมมติไม่แกะ มันจะทำให้เป็นหนองหมักหมมอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างใน เวลาแกะเวลาน้องเป็นแผลแบบนี้ต้องเอา เอาออกนะคะเนี่ย อ่ะขึ้นมาดูด้านนี้อันนี้พี่ช่างแกะออกให้เห็นไหมน้ำเหลืองน้ำหนองมันจะหมักหมมอยู่ตรงนี้ดังนั้นเจ้าของจะต้องแกะแผลตรงนี้ออกนะคะเพราะไม่งั้นน้ำเหลืองน้ำหนองมันหมักหมมแล้วมันจะทำให้แผลอักเสบมากขึ้นติดเชื้อได้การแกะแผลเปิดแผลออกมันจะทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ใส่ยาได้ถึงแผลชัดเจนทั่วถึงมันจะทำให้หายไวนะคะ ลดการติดเชื้อได้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมใส่คอลล่าไว้ให้น้องนะน้องจะได้ไม่เลียแผลนะคะ นี่หลังจากที่ช่างโกนขนบริเวณที่เป็นแผลออกนะคะ อันนี้คือน้ำเกลือล้างแผลนะ พ่นไปเลยค่ะ ชุ่มๆไปเลย จะได้ล้างเอาเชื้อโรคที่ก่อนหน้านี้มันอยู่ออกให้หมด เห็นไหม ก็จะเป็นล้างเอาน้ำเลือดน้ำหนองออกนะคะ แล้วช่างจะพ่นยาให้ด้วย ยังไงเจ้าของไปดูแลต่อเนื่องด้วยนะพาน้องไปหาหมอก็ดีจะได้ยามาทาด้วยแต่ว่าน้องค่อนข้างห่วงตัวเจ้าของอาจจะใส่ยายากนิดนึงเป็นไปได้บอกหมอใช้ยาฉีดไปเลย นะคะง่ายกว่าสำหรับเจ้าของ เจ้าของจะต้องไปดูแลต่อนะคะ ถ้าดูแลดีแผลจะไม่อักเสบแล้วก็ไม่ลามอีกนะ มีช่างเปิดอันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว
จะได้ไม่อับชื้น จับไว้ก่อนนะกันเลย
อืมใส่ไว้ก่อนเจ้าของมาค่อย